ของกรรมาธิการวิสามัญของแต่ละพรรคการเมืองมีจำนวน ห้าสิบสี่ ท่านเป็นดังนี้ พรรคเพื่อไทยจำนวน สิบห้า คน พรรคพลังประชารัฐจำนวน สิบสาม คน พรรคภูมิใจไทยจำนวน เจ็ด คน พรรคก้าวไกลจำนวน หก คน พรรคประชาธิปัตย์จำนวน หก คน พรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน หนึ่ง คน พรรคเสรีรวมไทยจำนวน หนึ่ง คน พรรคประชาชาติจำนวน หนึ่ง คน พรรคเศรษฐกิจใหม่จำนวน หนึ่ง คน พรรครวมพลังประชาชาติไทยจำนวน หนึ่ง คน พรรคเพื่อชาติจำนวน หนึ่ง คน พรรคพลังท้องถิ่นไทยจำนวน หนึ่ง คน
ครับ ของรัฐมนตรีเชิญท่านรัฐมนตรีเสนอครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่าง กรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีดังนี้ หนึ่ง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ สอง นายสันติพร้อมพัฒน์ สาม นางนฤมลพินโยสินวัฒน์ สี่ นายเสมอกันเที่ยงธรรม ห้า นายเดชาภิวัฒน์ ณ สงขลา หก พลโทวันนพนาคประสิทธิ์ เจ็ด นายเทวันลิปตะพันลบ แปด นายวราเทพรัตนากร เก้า นายประสิทธิ์มหมัด สิบ นายวิเชียรชวลิต สิบเอ็ด นายอรรถกรสิริรัตยากร สิบสอง นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ สิบสาม นายนพดลพลเสน สิบสี่ นายสมเจตลิมประพันธ์ สิบห้า นายประกรณ์มุ่งเจริญพร สิบหก นายจุติไกรฤกษ์ สิบเจ็ด นายพิสิทธิ์ลีอาธรรม สิบแปด นางนันทนาสงประชา
ครับ เป็นส่วนของท่านรัฐมนตรีนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของพรรคเพื่อไทยสิบห้าท่านครับ
ครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย จำนวน สิบห้า คนดังนี้ครับ หนึ่ง นายประเสริฐจันทรรวงทอง สอง นายชัยยาพรหมมา สาม นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สี่ นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ห้า นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิช หก นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม เจ็ด นายบุญแก้วสมวงศ์ แปด นางพรเพ็ญบุญสิริวัฒนกุล เก้า นายจิรายุห่วงทรัพย์ สิบ นายคมเดชชัยศิวานมงคล สิบเอ็ด นายเกลียงกันตินัน สิบสอง นายวรวัฒน์เอื้อพิญญากุล สิบสาม นางพวงเพชรชุนละเอียด สิบสี่ นายอภิชาติตรีระสวัสดิชัย สิบห้า นายสรัญวุฒิสรัญเกต ขอผู้รับรองครับ
ครับขอผู้รับรองด้วยครับ ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐ สิบสามคนครับขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายภาคภูมิบุญมุกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากพรรคพลังประชารัฐ ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน สิบสาม คน ดังนี้ หนึ่ง นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สอง นายเอกราชช่างเหลา สาม นางสาวปรินาไกรคุป สี่ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ห้า นายยงยุทธสุวรรณบุตร หก นายสรุตเนื่องจำนง เจ็ด นายสุชาติอุตสาหะ แปด นายสัมพันธ์มะยุโซะ เก้า นายสายันยุติธรรม สิบ นายไผ่ลิก สิบเอ็ด นางทัศนียารัตนเศรษฐ์ สิบสอง นายนิโรธสุนทรเลขา สิบสาม นายจักรรัตน์พัวช่วย ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคภูมิใจไทย เจ็ดคนครับ
ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยค่ะ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทย สี่ ท่านค่ะ ท่านแรกค่ะท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์ สอง ดรนาทีราชกิจประการ สาม สสคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์ สี่ สสมณฑลโพคาย ห้า สสอดิพงษ์ทิติพิทยา หก สสพราดอนปริศนานันทกุล เจ็ด สสมลิกาจิรพันธ์วานิชขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับ ผู้รับรองครับผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคก้าวไกล หกคนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลนะครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการพิจารณารายจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หนึ่ง วันวิภาไม้สน สอง วันวลีตะล่อมศิลป์ สาม สิริกัญญาตันสกุล สี่ วายโยอัศวะรุ่งเรือง ห้า ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล หก พิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ก็ผู้ ผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์หกคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายวิวัฒน์ นินวัชรมณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดหกท่านดังนี้ครับ หนึ่ง ท่านสิริวัลปราศจากศัตรู สอง ท่านผ่องศรีธาราภูมิ สาม ท่านรังสีมารอดรัศมี สี่ ท่านสาครเกี่ยวข้อง ห้า ท่านชัยชนะเดชเดโช หก ท่านเดชอิกขาวทอง ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนา หนึ่งคนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนิกรจำนงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอรายชื่อ คณะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่านคือ นายอนุรักษ์จุลีมาศขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรสลินพรรคเสรีไทยครับในสัดส่วนของพรรคเสรีไทยขอเสนอนายวัชรา ณ วังขนายครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคประชาชาติหนึ่งคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกูเฮงเยาวาสันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาชาติขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาชาติหนึ่งท่านท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคเศรษฐกิจใหม่หนึ่งคนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมภาสกรเงินเจริญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ขออนุญาตเสนอรายชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วนของพรรคเศรษฐกิจใหม่จำนวนหนึ่งท่านครับขอเสนอนายมนูศิวาภิรมย์รัตน์ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองด้วยครับ
ขอบคุณครับ
รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรครวมพลังประชาชาติไทยหนึ่งคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมนายเขตรัฐ เหล่าธรรมทัศน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรครวมพลังประชาชาติไทยครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรครวมพลังประชาชาติไทยท่านสุพลจุลไสยครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับครับต่อไปพรรคเพื่อชาติหนึ่งคนนะ
ท่านประธานที่เคารพผมสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดเลยขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเพื่อชาติจำนวนหนึ่งท่านนางลินดาเชิดชัยขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองครับ ครับถูกต้องครับต่อไปพรรคพลังท้องถิ่นไทยหนึ่งคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมกวินนาตาคีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคพลังท้องถิ่นไทยครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณารายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนหนึ่งท่าน คือศาสตราจารย์โกวิทพวงงามขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับขอผู้รับรองด้วยครับครับ ผู้รับรองถูกต้องครับ ครบถ้วนนะครับ